อันนี้ไม่เหมือนกันนะ
ตัดสินใจดีๆเอาถุงไหน
อืม อืม อืมอืมอืมวันนี้
หยิบมาเลยค่ะ ไปไปจ่ายตังค์
ไม่ ว้าว ว้าวไม่ดู
อะไรคะน่ะ
นี่ยังไม่ชื่อเหมือนกันเลย
โอ้โห มันคืออะไรคะเนี่ย
ใช่ที่ช็อกโกแลตถั่วได้
อ๋อช็อกโกแลตแบบนี้เหรอคะ
ใช่จะมีอันนี้ด้วย
โอ้ยแกะไปแล้วก็ทิ้งนะลูก ไปเอาไปเก็บไม่เอาอ่ะแพง
ใช่
นี่เลยค่ะเก็บเลยค่ะ
อันนี้ใช่อันนี้เอ็น
อืม ไปไหนดูได้อันไหนคะ ได้อันไหนดูดิ
อ้าว ชิ้นชา
เร็ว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 อย่าบล็อกรอแล้วปะ